มาหน้าร้านกับสินค้าส่งขายสต็อกมีสองอันใช่ปะ สมมุติว่าหน้าร้านเขาอะขาดสต็อก เขาก็ต้องไปหยิบของลูกค้ามาแล้วเขาจะไม่งงหรอว่าราคาเขาขายแพง
มันเรื่องของเขาแล้วเรามีหน้าที่ขายส่งแบบไปให้เขาแค่นั้นเอง
ไม่ใช่หนูหมายถึงพนักงานเรา
งงไหมเปงงป่ะ
อะไรนะ
ถ้ามีสองสต็อกงงไหมสต็อกงานของงานส่งที่ให้กับพวกพันธมิตรเรา
เวลาทำยอด
กับสต็อกที่เป็นของหน้าร้านถ้ามีสองสต็อกงงไหม
เออผมว่าไม่งงครับพี่เพราะว่าจะได้แยก
เขาแยกว่าของอันนี้ของเครือข่ายอันนี้ของร้านเราใช้เอง
ใช่ครับน่าจะเอาแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าเวลาเรา
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าสต็อกของหน้าร้านอะแบตหมดเป้ก็ไปหยิบอันนี้มา
แล้วก็ตัดอันนี้ออกมา
แล้วก็ตัดของเราออกเราก็ไปให้เขาอย่างเงี้ย
แล้วก็ แล้วสต็อกอันเนี้ยที่แยกเงินทุนกันอะอย่างเงี้ยพี่อะต้องจ่ายให้สต็อกของ
อ๋อ
อันนี้ปะ
ต้องจ่ายดิ
ต้องจ่าย
แล้วเป้งงไหม เป้จะงงไหม
ถ้าผมเป็นคนทำตรงนั้นงง
อ่าเห็นปะ
เพราะว่ามันเป็นสองสต็อก
แล้วพี่อ่ะพอพนักงานพี่อ่ะงงหนึ่งทีแล้วพอพนักงานส่งยอดมาให้พี่พี่ต้องทำยอดอ่ะพี่จะงงไหม เพราะว่ามันเป็นสองอัน
เอองงงงงเออพี่งง งง
แต่ถ้าสมมติว่าสต็อกอะสต็อกรวมเลยอะเหมือนเดิมแบบที่เราเคยทำแต่เราแยกแค่แยกของไปที่สาขาแล้วเวลาเป้ทำยอดอะมันคือมันเคยเราอะเคยทำแล้วในโมเดลที่เป็น B2B อะเอ้ยไม่ใช่ B2B ทำกับงานส่งช่างอะที่ทำเป็นกรุ๊ปๆอะแล้วเราก็แค่ส่งยอดให้พี่ไปบอกว่าเอออันเนี้ยงานของงานส่งนะแต่อันเนี้ยคือยอดของลูกค้านะ แต่ราคาทุนก็เท่าเดิมไม่ต้องเอาทุนนี้ไปหักกับทุนนี้ถ้าสมมุติว่าต้องดึงของมาใช้อะ
อืม
นึกออกไหม
นึกไม่ออก
คือของอ่ะอย่างพวกบริษัทแบบที่เขาขายคอมพิวเตอร์อ่ะ เขาก็มีเงินทุนเดียวอ่ะแต่เวลาเขาขายซัพพลายเออร์เขา
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ
ขาย ลูกค้าโดยตรงอ่ะ
นี้ก็จะเป็นเครื่อง Surface Pro 5 นะครับ
เขาก็แค่แยกว่าเป็นลูกค้าขาย
มาในอาการ โดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับผม
แต่ทุนก็เป็นที่เดียว เราแค่ลงทุน
อืม
อันนี้ก็
เพิ่ม
อืม ทุนที่เดียว
เป็นเครื่อง
ลงทุนเพิ่ม
ใช้สต็อกที่เดียวแต่ว่าพี่อ่ะจะต้องลงทุนวางของไว้หน้าสาขาเพื่อให้หน้าสาขาขายจริงๆมันเป็นปกติของร้านเราด้วย
โดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทำการซ่อมให้เปิดติดใช้งานได้ เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวหน้าจอก็จะมีคราบน้ำนะครับ
จะไม่งง
เนี่ยจะมีคราบน้ำตรงนี้ มีคราบน้ำตรงทางด้านนี้นะครับ
แล้วสต็อกพวกคนไอของร้านเราเข้าใจได้แต่ว่าของคนอื่นเราจะเช็คเขายังไง
ถ้าลองตะแคงดูก็
ก็ต้อง
นี่นะครับ
อยู่ใน Excel ไง
ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ทำการซ่อมไปดีกว่านะครับ
ว่าของเขามีกี่ก้อนแล้วเวลาเขาขายเขาก็ต้องตัดสต็อกอยู่แล้วมันก็เป็นปกติที่พี่ทำอยู่ใน
ผมก็ทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับของ
Excel ที่อยู่ในแผน แต่ว่าพี่อะอยากได้ว่าอันเนี้ยเป็นบิล
เครื่องรุ่นนี้นะครับ
บิลเนี้ยเป็นของงานส่งปะที่แบบขายอะ พี่ก็แค่อันเนี้ยถ้าเป็นงานส่งขายก็แค่ส่งบิลที่เป็นงานส่งขายของสำนักงานขายโดยเฉพาะเข้ามาใน Excel ที่พี่จะให้ทำใหม่
ทีนี้มา ผมเจออาการก็คือหลังจากที่ผมล้างบอร์ดไปแล้วเนี่ยตัว
เพื่อเช็คว่าเออรายได้จากงานเนี้ยของเราเท่าไหร่
ไฟ 5โวลต์ไม่ออกนะครับ ไฟ 5 โวลต์เนี่ยก็จะอยู่ตรงคอยตรงทางด้านนี้นะครับ PL 5901 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 5 โวลต์ VSB นะครับ Regulate นะครับ
เพราะว่างานส่ง
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
พวกของพันธมิตร
บวก 5 VSB Phase นะครับผม
เขาก็น่า จะเป็นสต็อกรวมแต่ว่าเขาแยกประเภทของลูกค้าที่เขาให้พี่ดูว่าเป็นราคาลูกค้า A B C อะไรเงี้ย
อันนี้นะครับ
สต็อกรวม สต็อกรวมแล้วก็อะไร เดี๋ยวให้ปาล์มมันทำเอกสารที่เอาไว้เช็คก่อน
จุดต รงนี้ก็จะ
เช็คกับซัพพลายเออร์ของเราไม่ต้องทำอะไร เอ้ยของเราว่าอาจจะได้ใช้ด้วยเนี่ยลิสไก่อาปาล์มกำลังทำอยู่ เอกสารที่จะใช้
ตรงนี้นะครับจะมีในเรื่องของตัว
รับส่ง
Result on นะครับ Result on ตรงนี้เนี่ยจะออกมาจากตัว SMC นะครับตรงนี้ไฟมันไม่ออกนะครับ
ไอ้ลิสทำอยู่ใช่ป่ะกับปาล์ม
พอคิด pattern อยู่ครับพี่
กำลังคิดอยู่เออ
เหมือนที่ผมคิดอะมันจะทำคล้ายๆกับ
อันนี้จะไฟมันไม่ออกนะครับทำให้
สถานะการค้า
เออเออ
ระบบชุดไฟ
คือสรุปแต่ละเดือนว่าเราขาย
5 โวลต์ไม่มานะครับแต่ว่าชุดสวิตช์
ก้อนบ้างอะไรเงี้ย
ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับมาแล้วนะครับไฟ
ก็ reflect ทุกเดือน
เนี่ย
3
เลย
ปรึกษาพี่ไข่มุกเลยพี่ไข่มุกเขาจะเก่ง
โวลต์นะครับ แล้วก็
แต่สำนักงาน
แต่สมมติว่า
ในเมื่อพนักงานในพนักงานอยู่
Result on ตรงนี้นะครับไฟมันไม่ออกนะครับทีนี้ผมก็ทำการ
สองล้านล้านไม่ทำเลย
ถอดแล้วก็เปลี่ยนนะครับตัว U3600 ตรงนี้นะครับออก
จริงๆสต็อกในระบบอะก็มีคล้ายๆกับ SMC
เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาตัวบอร์ดอะไรนะครับ
เออลองเอาสต็อกในระบบมาใช้ป่ะล่ะ
หนูเอาออกไปแล้ว แต่มันมี
ผมให้ดูตัวหน้าตาบอร์ดอะไร
ห้าสต็อกอะแต่ว่าหนูเอาที่ตอนนั้นที่คุยกับเด็กว่าเออพี่อาจจะแยกของวางไว้แต่ละสาขาก็เลยทำเป็นห้าสต็อก
อันนี้บอร์ด อะไร นะครับที่
ตอนนั้นมีแค่ห้าสาขาทำเป็นห้าสต็อกพอเพิ่มของปุ๊บ
ทำการ
มันก็จะขึ้นสินค้าเนี่ยห้า
เอาอะไรออกไปนะครับตัวชิปที่ผมบอกนะครับก็จะอยู่ตรงตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับที่ทำหน้าที่ในเรื่องของ
ห้าสต็อก ว่าแต่ละสต็อก แต่ละที่แต่ละร้านมีสต็อก แต่เราลองทำแล้วนี่แกบ่นเพราะพนักงานเราอะก็ไม่อัปเดต
ควบคุมระบบชุดไฟ Enable นะครับต่างๆนะครับ
พนักงานเราไม่ทำ
ที่
พนักงานเราไม่ทำ
เอาไว้เปิ
ที่พูดจริงๆพนักงานเรามันไม่ทำ
ดปิด การทำงานต่างๆนะครับก็จะอยู่ตรง
พนักงานไม่ทำก็จบ
ทางด้านนี้นะครับ
ถ้าแกบอกว่าจะให้แบบว่าอัปเดตในสถานะเหมือน
เพื่อที่จะไปเปิดการทำงานของ3 โวลต์ด้วยนะครับ 5โวลต์ด้วยนะครับแล้วก็
ที่งานอะไรเงี้ย น่าจะยากกว่าเดิมเพราะว่า
ในเรื่องของตัวชุดไฟที่เป็นชุดไฟ
แกทำคนเดียว ถ้าแก
1.8 นะครับ
จะให้ทำแบบแก
แล้วก็ชุดไฟแรมนะครับ 1.2 นะครับแล้วก็ชุดไฟ
ให้แกทำคนเดียวแกจะงง
0.9 นะครับ
แล้วแกก็จะงงด้วยที่ต้องไปตามเฮ้ยสรุปของเราได้ขายไปยัง
พวก อุปกรณ์ทุกอย่างพวกนี้เนี่ยจะออกมาจากตัว
ของตัวไหนไปถ้าเป็นอะไร
ชิปตัวนี้หมดเลยนะครับ
80ตัวก็แยกเขียนแปะชื่อ
เอ้ยตะกี้เราคุยกันถึงเรื่องเนี่ยเหมือนไอ้อะไรนะค่าคอมอ่ะที่ว่าเรามีแนบบิลอ่ะ
ก็แนบบิลได้
อ่ะ
อัน
แต่ว่า
แนบบิลอ่ะ
นี้นะฮะ
คือสต็อกก็สต็อกปกติ
เหมือน แนบบิลเช็คอ่ะ
หลังจากที่เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับเครื่องก็เปิดติดใช้งานได้นะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยที่มันลงไปเข้าไปในตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะทำให้
ที่เหมือนมันค่าอยู่ ได้
เข้าใจ
หน้าจอนะครับมันมีคราบน้ำด้วยแล้วก็แบตเตอรี่นะครับมีอาการเสียด้วยอันนี้ก็ทำการ
อาจจะไม่ใช่ว่า
เปลี่ยนแบตมือ2ไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ชาร์จ แบตมือ2ขึ้นมาได้ 43% แล้วนะครับอันนี้ก็แถมให้กับ
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า ขายออกมายอดรวมเท่าไหร่
คุณลูกค้านะครับแต่ว่าแบตอาจจะ เก็บประจุได้ไม่เยอะนะครับเท่ากับแบตก้อนใหม่นะครับ
ขึ้นเท่า เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผม
ที่เหลืออะไร
ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ขอสรุปงานไปเพียง
คาดว่าในเดือน คาดว่าจะ
เท่านี้นะครับผมยังไงก่อน จากไปนะครับช่างเป้ขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้านมีทั้งหมด10สาขาด้วยกันนะครับสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านนะครับบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าการติดต่ออื่นนะครับสามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้ง Facebook Fanpage นะครับเบอร์มือถือนะครับ LINE นะครับ IG นะครับมีทั้งหมดเลยนะครับ ช่างเป้ขอตัวลาก่อนครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามัน นั่งคิดกันสองหัวกันตอนนี้แล้วพอสุดท้ายเราไม่ได้ทำใช่ไหม